สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดยโสธรขอสรุปผลงานข่าวเด่นประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังต่อไปนี้ โดยในเดือนนี้จังหวัดยโสธรได้พร้อมใจกันจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ประกอบด้วยพิธีเจริญพระพุทธมนต์ ทำบุญตักบาตร พิธีถวายเครื่องราชสักการะและวางพานพุ่ม และพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล รวมถึงปล่อยพันธุ์ปลาจำนวน สองแสนสี่สิบแปด ตัวเพื่อเพิ่มปริมาณสัตว์น้ำ คืนความอุดมสมบูรณ์ให้กับแหล่งน้ำธรรมชาติ ปลูกต้นไม้และหญ้าแฝกเพื่อสร้างร่มเงาให้คนในชุมชน และป้องกันการพังทลายของหน้าดินในแหล่งน้ำชุมชน ขณะเดียวกันก็ได้ประกอบรัฐพิธีน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดล รัชกาลที่แปด ที่พระองค์ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการเพื่อปวงชนชาวไทย แม้จะทรงครองราชย์ในระยะเวลาอันสั้น แต่พระราชกรณียกิจและพระจริยวัตรของพระองค์ท่าน ได้สร้างความประทับใจและความผูกพันอันลึกซึ้งแก่ปวงชนชาวไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อครั้งเสด็จนิวัตประเทศไทย ภาพที่ยังคงตราตรึงในหัวใจของพสกนิกร คือการเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมราษฎรในพื้นที่ต่างๆ เช่นการเสด็จพระราชดำเนินสำเพ็ง ซึ่งเป็นการทลายกำแพงเชื้อชาติและสร้างความสามัคคีให้เกิดขึ้นในชาติไทย ขณะที่ด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย จังหวัดยโสธรก็ได้มีการจัดกิจกรรมระดมสมอง ปรับแผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยให้สอดคล้องกับบริบทที่เปลี่ยนแปลงไป นอกจากนี้ยังมีการทบทวนเพื่อปรับปรุงฐานข้อมูลต่างๆ เช่นสถานที่สำคัญที่ต้องดูแลเป็นพิเศษ บัญชีหน่วยงานประสานงานในการปฏิบัติในระดับจังหวัด ข้อมูลสถานีเตือนภัย หอเตือนภัย ป้ายเตือนภัย และหอกระจายข่าว รวมถึงข้อมูลเครื่องมือเครื่องจักรกลสาธารณภัย ไปจนถึงข้อมูลบัญชีศักยภาพพื้นฐานด้านสาธารณสุข ศูนย์พักพิงชั่วคราว กลุ่มเปราะบาง ข่ายการติดต่อสื่อสาร และรูปแบบคำสั่งของแต่ละหน่วยงาน รวมถึงการวางแผนงานโครงการในการลดความเสี่ยงจากสาธารณภัยที่จะเกิดขึ้น และเมื่อเกิดเหตุไฟไหม้บ้านเรือนราษฎรในพื้นที่อำเภอคำเขื่อนแก้ว มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ที่เกิดขึ้นด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชปณิธานที่จะสืบสานรักษาต่อยอด ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรเชิญถุงยังชีพพระราชทานไปมอบให้กับสองครอบครัวที่ประสบภัยเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและสร้างขวัญกำลังใจให้ผ่านพ้นวิกฤตในครั้งนี้ไปได้ ส่วนด้านการพัฒนาและส่งเสริมคุณภาพชีวิตประชาชน จังหวัดยโสธรได้มีการขับเคลื่อนงานเกี่ยวกับการพัฒนาเด็กปฐมวัย ไอ คิว อี คิว ที่ทุกฝ่ายจะเร่งส่งเสริมพัฒนาเด็กกลุ่มเป้าหมายที่ปัจจุบันอยู่ในชั้นอนุบาล สาม ของทุกโรงเรียนจำนวนกว่า สี่พันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ คน ให้มี ไอ คิว เกิน หนึ่งร้อยสิบ เพราะปัจจุบันเด็กยโสธรมีพัฒนาการที่ล่าช้ามี ไอ คิว ต่ำ อยู่ในอันดับท้ายของประเทศ และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะมีการสุ่มประเมินความฉลาดทางด้านสติปัญญาหรือ ไอ คิว อีกครั้ง ดังนั้นทุกฝ่ายจึงจะร่วมกันเพื่อขับเคลื่อนให้เด็กและเยาวชนจังหวัดยโสธรมี ไอ คิว เกิน หนึ่งร้อยสิบ นอกจากนี้ยังมีการขับเคลื่อนเกี่ยวกับการป้องกันโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง การป้องกันโรคพยาธิใบไม้ในตับ และมะเร็งท่อน้ำดี ยาเสพติด สุขภาพจิต และบุหรี่ไฟฟ้า ความปลอดภัยทางถนน อาหารปลอดภัยภายใต้แนวคิดเมืองเกษตรอินทรีย์ รวมถึงในประเด็นผู้สูงอายุที่คณะกรรมการพชอของแต่ละอำเภอจะร่วมกันดำเนินการขับเคลื่อนให้เหมาะสมกับบริบทของแต่ละพื้นที่นอกจากนี้จังหวัดยโสธรยังได้มีการจัดกิจกรรมคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ ซึ่งเป็นการยกทัพบริการแบบครบวงจรไปส่งตรงถึงมือเกษตรกรอำเภอมหาชนะชัย ทำให้ทุกคนที่มีปัญหาด้านการเกษตรในทุกสาขา ไม่ว่าจะเป็นการวิเคราะห์ดิน วินิจฉัยโรคพืช โรคสัตว์ โรคสัตว์น้ำ ได้มาปรึกษาและเรียนรู้เพื่อนำไปปรับใช้ในแปลงเกษตรของตนเอง ทำให้ได้ผลผลิตที่มากขึ้นต้นทุนลดลง ซึ่งภายในงานมีการให้บริการมากถึง ยี่สิบ คลินิก ขณะเดียวกันเหล่ากาชาดก็ได้มีการบูรณาการรวมพลังจิตอาสาเย็บเต้านมเทียม คืนความมั่นใจให้กับผู้ป่วยมะเร็งเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพราะการสูญเสียเต้านมจากการรักษาไม่เพียงแต่ส่งผลกระทบต่อร่างกาย แต่ยังกระทบต่อจิตใจและความมั่นใจในการใช้ชีวิตของผู้ป่วย ซึ่งหลังการเย็บเสร็จแล้วจะมีการส่งมอบให้กับผู้ป่วยหลังผ่าตัดโรคมะเร็งเต้านมในจังหวัดยโสธรแบบไม่คิดค่าใช้จ่าย เป็นการมอบความรักความห่วงใยและกำลังใจให้กับพี่น้องชาวยโสธรที่กำลังต่อสู้กับโรคร้าย และทั้งหมดนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนงาน เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนจังหวัดยโสธรให้ดียิ่งขึ้น ภายใต้การนำของนายชาญชัยสอนศรีวิชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร พร้อมด้วยว่าที่ร้อยตรีขันชัยทันทิมา รองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร นายสัญชัยพัฒนวิชัย รองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร และคณะผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานภาครัฐ รัฐวิสาหกิจ ตลอดจนภาคเอกชนจังหวัดยโสธร